ค่ะลูกค้าในช่อง YouTube ของแม่ไผ่เรียกร้องว่าช่วยมาถ่าย ภาพ ถั่วบราซิลที่วันนั้นแม่ไผ่ปลูกนะคะ <laughs> ก็เลยจะมาอัปเดต ให้ท่าน ผู้ชมนะคะที่เรียกร้องมาว่า ถ่ายถั่วบราซิลให้หน่อยว่าเป็นยังไงเพราะว่าเราไม่ได้เพาะปลูกด้วยเมล็ดเราปลูกด้วยกิ่งพันธุ์แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าเราสั่ง น้องเขาส่งมาจากไกลมากก็คือทางใต้ค่ะกว่าจะถึงเราอ่ะ ปรากฏว่าเขากิ่งพันธุ์เขาเหี่ยว ก็เลยกลายเป็นว่าติดน้อยมากเนี่ยค่ะเขียวๆนี่ก็คือถั่วบราซิลนะคะเนี่ยติดแค่นี้เองนะคะติด กระหย่อมกระแยมเนี่ยค่ะ เนี่ยติดอยู่แค่ไม่กี่ต้นนะคะในโซนนี้นะคะแต่แม่ไผ่ก็จะมีอีกโซนหนึ่งนะคะนี่ดอกเขานะคะดอกเหลืองๆเนี่ยค่ะ ค่ะเดี๋ยวแม่ไผ่ซูมนิดนึงให้ท่านผู้ชมเห็นนะคะ ค่ะเห็นดอกเขาใช่ไหมคะเนี่ยดอกเหลืองๆ เนี่ยค่ะดอกถั่วบราซิลนะคะก็จะติดประมาณเนี้ยค่ะติดน้อยมากแต่เราสามารถที่จะเด็ดกิ่งเขาอ่ะก้านเขาอ่ะนะคะที่เขาเป็นเหมือน พันธุ์เลื้อยถั่วบราซิลนะคะเราก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ต่อได้ แต่น้องเขาส่งมาไกลอะค่ะพอจากทางใต้ปรากฏว่าเขาเหี่ยว มันก็เลยเป็นปัญหาว่าไม่ค่อยจะติดนะคะตรงโซนนี้นะคะแม่ไผ่ก็ โอเคก็ไม่ได้เป็นไรนะคะแต่น้องเขาชดเชยด้วยส่งเม็ดถั่วอะไรเม็ดปอเทืองมาให้แม่ไผ่เยอะแยะเลยก็ต้องขอบคุณน้องเขามากๆนะคะค่ะเดี๋ยวจะไปถ่ายอีกโซนหนึ่งให้ดูนะคะ ค่ะนี่ก็คือถั่วบราซิลอีกโซนหนึ่งที่แม่ไผ่ปลูกนะคะโซนนี้ โอเคนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเขาใกล้คลอง นะคะโซนเมื่อกี้ก็ ดินเป็นหินลูกรังแต่ตรงนี้ก็เป็นหินลูกรังแต่เผอิญว่าแม่ไผ่ขุดคลองนะคะเขาใกล้คลองเขาก็เลยอาจจะติดเยอะนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวซูมใกล้ๆ นี่ค่ะคือดอกถั่วบราซิลนะคะที่สวนแม่ไผ่ที่ว่านำ มาปลูกนะสั่งออนไลน์จากน้อง ที่อยู่ทางใต้ ผู้ชมที่อยู่ในช่องอะค่ะต้องการดูความคืบหน้า พัฒนาการของถั่วบราซิลว่า เราปลูกด้วยกิ่งก้านของเขาเนี่ย เด็ดกิ่งเข้ามาปลูกเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะมันก็ติดนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ออกดอกแล้วสวยด้วยนะคะนี่ก็คือเป็นโซนที่ใกล้คลองก็เลยดูว่าจะ ค่อนข้างจะ ก็งามดีอะค่ะนะคะเพราะว่าเขาอยู่ใกล้คลอง นะคะก็ประมาณนี้บรรยากาศ ของสวนแม่ไผ่นะคะ ค่ะเนี่ยก็บรรยากาศมีดอกแคมีมะพร้าวมีปลูกของกินหลายอย่าง นะคะก็หลากหลาย นะคะแล้วยังไงจะมาอัพ คลิปให้ดูบ่อยๆนะคะทุกครั้งที่มีโอกาสมาที่สวนนะคะ ก็แค่นี้นะคะท่านผู้ชมที่อยากเห็น ต้นถั่วบราซิลขอบคุณมากนะคะที่ติดตามช่องนะคะสวัสดีค่ะ